สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงไม้มงคล ห้า ชนิดด้วยกันนะครับที่นิยมปลูกไว้ในบ้านด้วยเชื่อว่าปลูกไว้แล้วจะช่วยส่งเสริมช่วยเสริมดวงเสริมโชครับทรัพย์จึงควรหามาติดบ้านไว้กันนะครับต้นไม้มงคลต้นที่หนึ่งที่นำมาแนะนำในวันนี้ก็คือว่านงาช้างนะครับรูปร่างลักษณะก็จะเหมือนกับงาช้างช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลค้าขายร่ำรวยซื้อง่ายขายคล่องนอกจากนั้นคนโบราณก็ยังเชื่อว่าถ้าปลูกเจ้าว่านงาช้างนี้ไว้แล้วจะช่วยป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์ต่างๆไม่ให้เข้ามาภายในบ้านได้นอกจากความเป็นสิริมงคลแล้วยังมีความอดทนสูงอยู่ได้ทุกสภาพอากาศทุกสภาพแสงจึงเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลไม่มีเวลารดน้ำสามารถรดน้ำได้สองสัปดาห์รดหนึ่งครั้งก็ไม่ตายนะครับห้ามรดน้ำเยอะเพราะว่าว่านงาช้างนี้เป็นไม้อวบน้ำจึงเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรือว่ามือใหม่หัดปลูกนะครับไม้มงคลต้นต่อมาต้นที่สองก็คือต้นกวักมรกตนะครับด้วยชื่อที่เป็นมงคลกวักมรกตใบสีเขียวมรกตดูแล้วสวยงามสบายตาคนที่ปลูกไว้มักจะมีโชคลาภสมปรารถนาสมดังใจหวังเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ให้สังเกตดูว่าก้านหนึ่งจะต้องมี ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับจึงจะมีโชคหรือว่าดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้ส่วนการเลี้ยงดูก็ง่ายรดน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือว่าจนกว่าดินแห้งค่อยรดก็ยังได้นะครับสามารถปลูกไว้ภายในบ้านที่มีแสงเพียงเล็กน้อยหรือว่าที่แดดจัดก็ปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับต้นไม้มงคลต้นที่สามก็คือต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลเพราะชื่อมีความหมายดีนะครับเรียกทรัพย์สินเงินทองคนที่ทำมาค้าขายจึงมักปลูกไว้ กวักเงินกวักทองไหลมาเทมาเงินทองเข้าบ้านต้นช้อนเงินช้อนทองนี้เป็นไม้ที่มีลักษณะทรงพุ่มใบกลมใบเดี่ยวหนาเป็นมันเงาสำหรับการดูแลรักษาต้นช้อนเงินช้อนทองนี้เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดเหมาะกับการปลูกนอกบ้านแต่ก็สามารถที่จะนำมาประดับไว้ภายในบ้านเช่นเดียวกันแต่ว่าให้นำไปโดนแดดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อให้ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะครับสำหรับการรดน้ำไม่ควรรดน้ำบ่อยเพราะจะทำให้รากเน่าเสียได้นะครับสำหรับต้นไม้มงคลต้นที่สี่ก็คือต้นบุษบาพารวยนะครับเป็นลักษณะของต้นไม้ที่มีใบสวยเพราะจะเป็นสีเขียวด่างสลับกันและเป็นทรงพุ่มมีดอกสีม่วงสามารถปลูกไว้ในที่แดดจัดหรือว่าแสงแดดลำไรก็ได้เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำหากอากาศร้อนอบอ้าวหรือว่าลืมรดน้ำก็จะเหี่ยวเฉาได้เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกบุษบาพารวยจะต้องเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี จะต้องรดน้ำเป็นประจำด้วยนะครับสำหรับไม้มงคลต้นที่ห้าที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก็คือต้นเทียนมหาลาภต้นไม้ต้นนี้จะช่วยส่งเสริมด้านทรัพย์สินเงินทองมีลักษณะลำต้นตรงใบยาวสีเขียวก้านใบมีสีม่วงแซมดูแล้วสวยแปลกตานะครับสามารถปลูกไว้ในบ้านรดน้ำสองวันครั้งอยู่ในแดดลำไรหรือว่าปลูกไว้ภายในบ้านก็ได้แต่ว่าจะต้องมีแสงเข้านิดหน่อยก็สามารถที่จะปลูกให้สวยงามได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือห้าไม้มงคลที่นิยมปลูกไว้ในบ้านกันนะครับซึ่งสามารถปลูกไว้ภายในตัวบ้านและในบริเวณรอบบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นที่นิยมปลูกเพราะมีความเชื่อว่าเสริมดวงเสริมบารมีนะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ